แต่ถ้าเปลี่ยนโหมดจาก execute privilege mode ไปเป็นไปเป็น user mode มัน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 จะไม่ มันจะไม่ถาม user mode นะ ยกเว้นว่าเราพิมพ์คำสั่ง exit อันนี้มันคือ log out ออกไปเลย exit นี่คือ log out เนี่ยนะครับ log out ออกจาก router ไปเลย แล้วมันก็จะถามใหม่อีกรอบแบบเนี้ยนะครับ คือถาม user mode นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรารู้วิธีการเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดจาก user mode ไปเป็น execute privilege mode สองคำสั่งนี้นะครับ อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ ลองพิมพ์คำสั่งนี้ครับ ลองพิมพ์อะไรก็ได้เข้าไปมั่วๆ พิมพ์เข้าไปเลยครับ พิมพ์สักสองสามตัว แล้วมันจะขึ้นข้อความอย่างเงี้ยมานะครับ ขึ้นข้อความอย่างนี้มา อันนี้ก็คือมันพยายามแปลงคำสั่งของเราไปเป็นชื่อ domain server นะครับ พยายามแปลงคำสั่งของเราไปเป็นชื่อ domain server แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการค้นหาว่าเครื่องทั้งหมดใน network ที่มันกำลังเชื่อมต่ออยู่เนี่ย มันต่ออยู่กับเครื่องอะไรบ้าง สังเกตหมายเลขมันจะเป็น สอง ห้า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  มันก็คือค้นหาจาก ศูนย์ จุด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  ศูนย์ ไป ศูนย์ จุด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  หนึ่ง ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด สอง ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด สาม ไปจนกระทั่ง สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า นานไหมนานนะครับ เพราะฉะนั้นมีวิธีการยกเลิกกด Control Shift เลขหกนะยกเลิกกลางคันเลย ลองเลยนะครับ ลองเลยใครอยู่หน้าจอ ถ้าใครถ้าใครไม่ได้ไม่ได้อยู่กับจอตอนนี้จะลองกับ Simulate ก่อนก็ได้นะครับ ลองใช้ Simulate ก็ได้เอาโปรแกรมที่ให้ไปเมื่อกี้หรือไม่มีก็มาก็เอานะครับ ไปลงที่เครื่องนะครับ ตัวโปรแกรมบอกนิดนึงนะครับ ตัวโปรแกรม Simulate นี้ใช้งานได้เหมือนของจริงทุกอย่างนะครับ ยกเว้นว่าไม่มีอุปกรณ์ให้ต่อจริงเท่านั้นเอง แต่อุปกรณ์นี้ก็คืออยู่ใน Simulate นะครับ และ ไอ พี โอเคไหมครับ อย่างเช่นเราพิมพ์ข้อความเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องรอนานนะกด Control Shift แล้วก็เลขหกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เลขหกนี่ให้ใช้เลขหกอยู่บนคีย์บอร์ดที่อยู่บนบนแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษด้านบนตรงนี้นะครับ เลขหกตัวนี้ถ้าเลขหกตัวนี้จะไม่รับนะครับความหมายของมันตรงนี้ก็คือใช้เรากด shift ร่วมกับเลขหกมันกลายเป็นเลขอะไรฮะมันกลายเป็นเครื่องหมายหมวกใช่ไหมครับ กด shift ค้างไว้กับเลขหกมันกลายเป็นเครื่องหมายหมวก แต่ว่าในนี้มันไม่มีเครื่องหมายหมวก ถ้าตรง Number Lock นี่มันไม่มีเครื่องหมายหมวก เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือ control หมวกนั่นแหละ แต่หมวกมันจะใช้ได้มันต้องกด shift ใช่ไหมครับ โอเคนะ อ่ะทีนี้โหมดที่สามในการเปลี่ยนโหมดจาก Execute Privilege Mode ไปเป็น Configuration Mode เราจะใช้คำสั่ง ใช้คำสั่งนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะ มันอยู่แบบนี้เราก็ใช้ config config เขียนย่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ terminal
อ่าตัวเอ็นเลยค่ะอาจารย์
config terminal นะครับ หรือ terminal นี้ก็ตัวย่อได้นะครับ T ตัวเดียวก็พอ นะครับ แบบนี้นะครับ พอกด enter ปั๊บมันจะเปลี่ยนโหมดไปเป็น prompt แบบนี้ แบบนี้ให้ นะครับ อันนี้เราเรียกว่า configuration mode เพราะฉะนั้น เราอยู่ใน execute privilege mode ก็จริง แต่เรายังเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้นะครับ ยังเปลี่ยนแปลงค่าไม่ได้นะฮะเรียกดูได้อย่างเดียวเฉยๆ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนใช้คำสั่ง config terminal เพื่อที่จะเข้าไปเปลี่ยนค่าได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกครั้งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่าใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นเปลี่ยน ไอ พี address เปลี่ยนชื่อเครื่องเปลี่ยนทุกอย่างนะฮะถ้าจะเปลี่ยนจำไว้เลยว่าโหมดจะต้องเป็น prompt แบบนี้ มี config นำหน้านะมี config นำหน้าแบบนี้เสมอ นะครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในโหมดแบบนี้ก็พิมพ์คำสั่งนี้เข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ให้อัตโนมัติ ลองพิมพ์ดูหรือยังครับ ลองพิมพ์ดูหรือยังอ้าวในเราเตอร์จริงๆ config terminal นะครับ หรือถ้าพิมพ์เต็มพิมพ์ยังไง พิมพ์เต็มก็ config แล้วกด conf นะ กด tab นะครับ terminal กด tab พิมพ์ตัว T ไปตัวเดียวแล้วกด tab เลยนะมันจะมาให้มาไหม มันขึ้นป่ะ configure terminal นะครับ โอเคนะ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครจะพิมพ์เต็มนะ ถ้าพิมพ์เต็มเนี้ยผิดแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับ อย่างเช่น terminal ไปใส่เป็นตัว e แทนอย่างเงี้ยนะครับ error เลยนะฮะ หรือ configure เนี่ย ตัว e ตัวเนี้ยไปใส่เป็นตัวตัวอ่าพิมพ์ configure เขียน er แทนที่จะเป็น re นะครับ เดี๋ยว terminal สมมติว่าพิมพ์ถูกก่อน อย่างเงี้ยนะครับ e อย่างเงี้ยนะ มันจะไม่รับนะครับ มันจะไม่รู้จักเห็นไหมครับ มันจะไม่รู้จัก นะไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะเต็มก็ต้องเต็มให้ถูกนะครับ ถ้าจะเต็มก็ต้องเต็มให้ถูกทำยังไงที่จะเต็มถูกกด tab มันจะขึ้นคำอัตโนมัติมาให้เลยนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ อย่างเช่น con ผมพิมพ์ con ลงไปเฉยๆแล้วกด tab เนี่ย มันจะไม่ขึ้นแปลว่าอะไร แปลว่ามันมีคำที่เริ่มต้นด้วย con ซ้ำกันมากกว่าหนึ่งตัว ลองกดเครื่องหมาย question mark ดูเห็นไหมครับ มันจะมีสองคำ มีสองคำสั่ง มี configure กับมี connect นะครับ มี configure กับ connect นะ อันนี้คือวิธีการใช้คำสั่งของมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเติม f เข้าไปอีกตัว มีคำซ้ำกันไหมเติม f เข้าไปอีกตัว ไม่มี เพราะฉะนั้นกด tab ได้เลยนะครับ หรือไม่ต้องกด tab มันก็รับนะครับ เอาแค่นี้นะ config t แค่นี้ก็รับเหมือนกัน นะครับ โอเค เรารู้วิธีการเปลี่ยนโหมดแล้วอ่ะต่อไป นะครับ มาดูเรื่อง lab เราบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทำ lab อ่าผมจะดีไซน์ lab ไว้ให้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องต่อยังไง นะครับ ผมมีเราเตอร์อยู่ สามตัว นะครับ แต่ละตัวเนี้ยผมจะ เอาโมดูล serial มาใส่ ตัว simulate นี่มันเหมือนของจริงนะครับ อย่างเช่นเราจะใส่โมดูลเนี่ยต้องปิดเครื่อง นี่คือปุ่มสวิตช์ปิดเปิดมัน ถ้าเราไม่ปิด เอามันเนี่ยจับมาใส่มันไม่ยอมนะ มันบอกต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปิดแล้วเปิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ reload โหลด โอ เอส iOS ใหม่เหมือนกัน นี่คือหน้าจอที่กำลังโหลด iOS เมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาสู่หน้าจอถามตอบนี้ yes no นะครับ โอเค เดี๋ยวรูปที่ผมจะให้ต่อนะครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ มีสาย serial นะครับ ผมจะต่อแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะมีสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ มาใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้สายนะ ระหว่างสวิตช์กับเราเตอร์ใช้สายตรงนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนอันอื่นๆนะผมก็จะเอา พี ซี มาตั้งนะครับ เอา พี ซี มาวางนะแบบนี้นะครับ ในความหมายของการเอา พี ซี มาวางเนี่ยนะครับ มันก็คือใช้แทนสวิตช์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าในที่นี้เรามีเครื่องอยู่เครื่องเดียว เราก็ไม่ต้องใช้สวิตช์ก็เสียบสายได้เลยโดยใช้สายประเภท cross โอเคไหมครับ ใช้สาย cross ส่วนถ้าเป็นเอาสวิตช์มาเสียบอย่างเงี้ยมันต้องใช้สายตรง สาย cross ก็คือแสดงมาเป็นรูปจุดๆๆๆเนี่ยนะครับ นี่คือสาย cross นะครับ ส่วนถ้าเป็นไอ้สีแดงๆเนี่ยคือสาย serial serial interface ซึ่งสาย serial interface นี้นะครับ คือสายสีน้ำเงินเส้นนี้ สายสีน้ำเงินเส้นนี้นะครับ สาย serial เนี่ยมันจะมีประเภทของสายอยู่นะครับ อันนี้เราเรียกทั้งหมดนี้เรียกว่าสาย serial interface นะครับ แต่ว่าหัวของมันเนี่ยนะครับที่ตัวใหญ่เนี่ยที่เราเห็นว่าทำไมมันใหญ่นักหนาอะไรเนี่ยมันมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านในนะครับ มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นหัวสองอันเนี่ยนะครับ จริงๆมันก็คือมีเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ว่าอะไรคือตัวผู้อะไรคือตัวเมีย ตัวผู้เนี่ยนะครับ นี่คือตัวผู้เนาะ นี่คือตัวเมียนะครับ เวลาเสียบก็เสียบเข้าด้วยกันในปกติเขาก็เสียบไปแล้วอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่ต้องไปถอดออกก็ได้นะครับ แต่ว่าสายสองอันเนี่ยมันจะมีชื่อเรียก สายตัวเมียมันชื่อว่า ดี ซี อี D แล้วก็ C แล้วก็ E สายตัวผู้เรียกว่า D T E D C E ย่อมาจาก Data Circuit Equipment D T E ย่อมาจาก Data Terminal Equipment นะครับสายสองอันนี้ทำไมต้องใช้ D C E กับ D T E มันเป็นการจำลองการเชื่อมต่อระยะไกล ปกติเราเตอร์กับเราเตอร์เนี่ยเขาจะไม่เอามาตั้งด้วยกันแบบนี้เราเตอร์ตัวหนึ่งอาจจะไปอยู่ที่ อย่างเช่นในมหาลัยเราของเราตอนนี้ตอนที่เราต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราเตอร์ตัวหนึ่งอยู่ที่ ที โอ ที เราเตอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ห้องเซิร์ฟเวอร์ คุณคิดว่าคุณจะเอาสายแลนเสียบจากห้องเซิร์ฟเวอร์เข้าไป ที โอ ที ได้ปะ หรือแม้กระทั่งของบริษัท ที โอ ที เองเราเตอร์ตัวหนึ่งอยู่ ที โอ ที มุกดาหารเราเตอร์อีกตัวหนึ่งอาจจะอยู่ ที โอ ที โคราชก็ได้ และเชื่อมต่อจากมุกดาหารตรงไปโคราชถูกไหมหรือจากอาจจะอาจจะต่อจากมุกดาหารตรงไปกรุงเทพเลยนะครับที่ ที โอ ที กรุงเทพเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราเตอร์มันอยู่ไกลกันในทางปฏิบัตินะครับมันจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยจำลองนะเป็นการเชื่อมต่อระยะไกลเพราะฉะนั้นเวลาคุณเชื่อมต่อระหว่างเราเตอร์กับเราเตอร์ให้คุณนึกภาพว่ามันเป็นการเชื่อมต่อระยะไกล นะครับอย่าคิดว่ามันอยู่ใกล้กันนะ นะโอเคอันนี้คือสาย ดี ที อี ดี ซี อี นะครับ ส่วนเวลา config เวลา config สาย ดี ซี อี กับสาย ดี ที อี ต่างกันอย่างไร สาย ดี ซี อี ในสายสองเส้นเนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นสายประเภท serial เหมือนกันกับสายคอนโซลของเรานั่นแหละเป็นสาย serial แต่ว่าเป็นเป็น พอร์ตคนละประเภทเท่านั้นเองนะแต่การเชื่อมต่อของมันเป็นประเภท serial นะครับเป็นประเภท serial แล้วก็ สาย serial มันมีการเชื่อมต่อกันอยู่สองโหมดก็คือแบบ synchronous กับ asynchronous นะครับแต่ว่าสายตัวเนี้ยมันจะต่อกันแบบ synchronous synchronous คืออะไร synchronous คืออะไรครับ ฮะ
ว้าว
Synchronous อ่ะ synchronous synchronous sync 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 คำย่อเราเราพูดคำว่า sync เอ้ยมันไม่ไม่ไม่ sync กัน เคยได้ยินป่ะ ฮะ
เลยอ่ะ
มันแปลว่าอะไร
ไม่ตก
ฮะ synchronous แปลว่าเข้าจังหวะนะครับเข้าจังหวะอ่า asynchronous แปลว่าไม่เข้าจังหวะเพราะนั้นสายเส้นนี้เป็นสาย ดี ซี เป็นสาย serial ที่มีการเชื่อมต่อแบบ synchronous นะครับแบบ synchronous นะครับก็คือเข้าจังหวะนะครับเข้าจังหวะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวให้จังหวะ ตัวที่จะต้องให้จังหวะก็คือตัวที่ต่อหัวฝั่ง ดี ซี อี นะครับการให้จังหวะก็คือให้สัญญาณ clock นั่นเองให้สัญญาณนาฬิกาโอเคไหมครับเราเรียกว่า clock rate นะครับเพราะฉะนั้น ดี ซี อี เนี่ยนะครับ จะต้องใช้ clock ต้องเป็นตัวกำหนด clock rate นะครับ clock rate ก็คืออัตราความถี่ของสัญญาณนาฬิกาให้กับสายนะครับให้กับตัวสายเพราะจริงๆข้างในมันก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับสายเส้นนี้ต่อเส้นเนี่ยนะครับ สองพัน เพราะฉะนั้นคู่หนึ่งเนี่ย สี่พัน นะครับ โอเคนะเอาทีนี้มาดูอุปกรณ์บ้างครับใครที่เคยเห็นแต่ว่า simulate ก็จะเห็นอุปกรณ์วันนี้ อ่ะเดินมาดูฝั่งนี้ด้วยกันผมจะได้อธิบายทีเดียว